สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มาตามแนวทางตัวเลข ความฝันนะครับลาวพัฒนา สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบตัวเลขแนวทางความฝันลาวพัฒนานะครับ ตัวเลขความฝันในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าไปที่เก้าสิบนะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ เป็นตัวเลขของแม่บ้านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ ฝันของแม่บ้านนะครับก็ฝันเกี่ยวกับลูกสาวนะครับ ฝันว่าลูกสาวไปเข้าค่ายนะครับ เอาเงินให้ลูกสาวหกสิบบาทนะครับ เห็นเงิน แบงค์หกสิบนะครับปกติ เงินนะครับจะเป็นแบงค์ห้าสิบนะครับ แต่เห็น เงินเป็นแบงค์หกสิบด้วยนะครับ สำหรับอายุของลูกสาวนะครับก็สิบห้าปีนะครับ สิบสี่ปีนะครับ ยังไม่ถึงสิบห้าจะครบสิบห้า ในเดือนเมษายนนี้นะครับ ส่วนฝันของน้องอ้อนะครับก็ฝันว่า เลขออก บนหนึ่งสามนะครับ ออกล่างแปดสี่นะครับ ซึ่งน้องออในงวดที่ผ่านมานะครับก็ฝันว่าเลข ออกล่างศูนย์สาม ออกบน เก้าศูนย์เก้านะครับ ศูนย์เก้านะครับก็ไปออกล่างนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็สลับกันนะครับก็ ไม่แน่นะครับ ในงวดนี้ก็ฝัน เป็นตัวเลขเหมือนเดิมนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับน้องอ ฝันว่าเลขออกบนหนึ่งสาม เลขออกล่างแปดสี่นะครับ สำหรับความฝันนะครับตัวเลขความฝันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เหมือนกับตัวเลข คำนวณนะครับ แล้วแต่คนจะตีด้วยนะครับจะตีถูกหรือเปล่า ในงวดที่ผ่านมานะครับเลขของแม่บ้านนะครับ ก็ฝันว่า น้องสาว ไปขายเสื้อผ้าหมานะครับ ราคาหกร้อยบาทนะครับ ก็ถูกไปที่ตัวแปลงนะครับแปลงจากหกเป็นเก้านะครับ ฝันเกี่ยวกับเสื้อผ้าหมานะครับสำหรับคน ประเทศลาวนะครับเขาจะ ตีเป็นนามสัตว์ด้วยนะครับตีเป็น นามสัตว์หมานะครับ ถ้าตีเป็นนามสัตว์หมาก็จะถูกนะครับเพราะว่านามสัตว์หมาก็ ห้าหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือ แล้วแต่จะตีนะครับถ้าตีถูกก็คือถูกนะครับ สำหรับ งวดนี้นะครับ สรุปตัวเลขนะครับฝันของแม่บ้านนะครับก็ได้ไปที่หกศูนย์นะครับ งวดที่แล้วก็ได้หกศูนย์นะครับ แต่งวดนี้จะไม่ไม่แปลงตัวเลขนะครับเอาตรงๆเลยนะครับ จะได้เลขน้อยคู่นะครับ หกศูนย์แล้วก็หนึ่งห้านะครับ ถ้าแปลงหกศูนย์ก็จะเป็นเก้าศูนย์เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งห้าก็อาจจะเป็นเจ็ดห้านะครับ ส่วนน้องอ ก็ฝัน ได้เลขหนึ่งสามกับแปดสี่นะครับฝันว่า เลขบนออกหนึ่งสาม เลขล่างออกแปดสี่นะครับ ของน้องอนะครับถ้าแปลง ตีก็จะเป็น หนึ่งสามก็จะเป็นเจ็ดสามด้วยนะครับ แล้วแต่คนจะตีนะครับ บางทีถ้าเราซื้อตรงๆ บางทีมันก็ออกตรงนะครับบางทีมันก็ออกตัวที่เราตีตัวที่เราแปลงเลขนะครับ ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับสำหรับ ตัวเลขความฝันนะครับ เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ชอบตัวเลขความฝันนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบบางคนก็ชอบ เลขคำนวณบางคนก็ชอบเลขฝันนะครับ วันนี้ทางช่อง นำแนวทางความฝันนะครับมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมเป็นทางเลือกนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขความฝันในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับสวัสดีครับ